องคมนตรีนะคะเปิดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวจังหวัดพิจิตรชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2566 ค่ะ ที่ลำน้ำน่านหน้าวัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานเปิดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวจังหวัดพิจิตรชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2566 ซึ่งจังหวัดพิจิตรร่วมกับวัดท่าหลวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกันจัดขึ้นซึ่งถือเป็นมรดกวัฒนธรรมแห่งสายน้ำของชาวพิจิตรที่ร่วมกันส่งเสริมอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามและส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยในช่วงพิธีเปิดถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะที่มีขบวนเรือพระราชพิธีจำลองอัญเชิญถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างสวยงามตระการตาค่ะ สำหรับการแข่งขันเรือยาวจังหวัดพิจิตรปีนี้นะคะมีเรือจากทั่วประเทศเข้าร่วมแข่งขัน 40 ลำแบ่งออกเป็นประเภทเรือยาวใหญ่ไม่เกิน 55 ฝีพายเรือยาวใหญ่โบราณไม่เกิน 55 ฝีพายเรือยาวกลางไม่เกิน 40 ฝีพายเรือยาวเล็กไม่เกิน 30 ฝีพายและก็เรือยาวเล็กภายในจังหวัดไม่เกิน 30 ฝีพายค่ะซึ่งบรรยากาศการแข่งขันนะคะถึงปีนี้จะมีน้ำน้อยแต่บอกว่าไม่เป็นอุปสรรคเลยนะคะต่อการแข่งขันแต่อย่างใดบรรยากาศก็สนุกสนานอย่างที่เห็นเลยค่ะท่ามกลางนักท่องเที่ยวแล้วก็บรรดากองเชียร์เชียร์กันมันไม่หยุดนะคะเรียกว่าถ้าฝีพายไม่เหนื่อยกองเชียร์ก็ไม่เหนื่อยค่ะ ที่รับชมเนี่ย คุณผู้ชมเองก็จะรับชมอยู่ตรงการแข่งขันอยู่สองฝั่งริมแม่น้ำน่านค่ะก็เห็นภาพกันชัดๆเลยและเดี๋ยววันนี้เห็นว่าจะมีถ่ายทอดสดด้วยใช่ไหมน้องฝ้าย
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้สำหรับการแข่งขันที่จังหวัดพิจิตรนะคะช่อง
ค่ะ
5 ของเราจะทำการถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเวลาตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปใครที่อยู่ในพื้นที่พิจิตรแล้วอยากจะไปเชียร์ข้างริมน้ำไปได้เลยส่วนใครบอกว่าชอบดูการแข่งขันแต่ไม่ได้เดินทางไปพิจิตรเปิดช่อง 5 รอไว้ได้เลยค่ะถ่ายทอดให้ได้รับชมกันบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปรับรองว่าสนุกและมันแน่นอน เราจัดการแข่งขันนี้นะคะเราถ่ายทอดสดเนี่ย7สนามด้วยกันสนามที่คุณผู้ชมจะได้รับชมวันนี้เนี่ยเป็นสนามที่5แล้วสนามที่6เนี่ยจะไปกันที่สิงห์บุรีนั่นคือช่วงเดือนตุลาคมสนามสุดท้ายสนามที่7จะแข่งขันกันที่ปทุมธานีอันนั้นเราจะแข่งขันในวันที่5ธันวาคมซึ่งช่อง5ก็ถ่ายทอดเช่นกันแต่ก่อนอื่นต้องมาติดตามก่อนเลยวันนี้บ่าย 3 โมงตรงติดตามกันได้ที่ช่อง5ค่ะ